ตอนใหม่ๆก็รักกันมองปลาเค็มแล้วก็จิ้มกินได้ <laughs> พอต่อไปมันก็อดเนาะ
ไอ้ความรักเนี่ยมันก็รักได้ไม่ผิดหรอกวัยรุ่นมันก็เป็นสิ่งธรรมชาตินะครับรักกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วการตัดสินประหารชีวิตโดยการที่ว่าอุ๊ยจะต้องขาดความรักแล้วผู้หญิงจะต้องงานจริงมันก็มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้
ช่วงไขปัญหาลับ
อุ้ยตกใจสวัสดีครับนึกว่าไอ้พวกผู้ร้ายโรคจิตที่ซ่อนตัวอยู่ตามห้องน้ำแหมมาดักเจาะถ่ายตรงนี้ได้เหรอวันนี้นะครับโหน่งไม่ได้มาเล่นละครแต่จะมาออกรายการชูรักชูรสไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักของวัยรุ่นและโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับติดตามชมโหน่งนะครับ
วันนี้มาตัวจริงครับไม่สมบทบาทใครทั้งนั้นขอต้อนรับคุณโหน่งครับคุณวสันต์อุตตมะโยธินสวัสดีครับโหน่งครับ
สวัสดีครับอาจารย์หมอครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้พบนะครับ
ครับ
นะครับดีใจที่ได้มาคุยกับน้องๆวัยรุ่นกันนะครับ
ดีใจมากครับพอดูรายการชูรักชูรสตลอดนะครับ
นะครับเอาละครับวันนี้มีโอกาสจะต้องให้ความเห็นเพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆวัยรุ่นแล้วฉบับแรกนี้น่าสนใจไหมครับ
ใช่ครับขออนุญาตนะครับเนี่ยโอ้โหปัญหาฮะ
นะครับ นะครับบอกว่าเป็นน้องผู้หญิง แต่มีปัญหากลิ่นตัวแรงเขาบอกว่าขนาดเวลาเดินผ่านไปไหนเนี่ยคนเอามือปิดจมูกเลยนะครับทำให้น้องรู้สึกอึดอัดกลัวซึมเศร้าไม่อยากเข้าสังคมไม่อยากไปไหนเพราะไปที่ไหนเนี่ยเจอคนเยอะๆเขาก็มองเราแบบเหยียดๆอ่ะหาว่ารักษาอนามัยส่วนตัวไม่ค่อยจะดีนะครับ
ผู้หญิงนี่ก็ลำบากนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ไปอย่างกลิ่นตัวเฉพาะของผู้หญิงนะเออ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะเป็นกลิ่นสมแมนเป็นชายชาตรีใช่ไหมเออแต่ผู้หญิงนี่เขาแบบว่าเดี๋ยวเต่าเรียกแม่อย่างเงี้ยก็อายน้องเขาก็ขัดข้องใจ
อืมอืม อืมอืมแล้วแล้วเธอบอกต่อด้วยใช่ไหมครับเอ่อเอ่อคุณโหน่งว่าว่าว่าตรงส่วนจุดซ่อนเร้นของเธอเนี่ย
ที่อวัยวะเฉพาะที่ของผู้หญิงนะก็มีกลิ่นด้วยดังนั้นจากศีรษะก็มีกลิ่น
ใช่ ครับ
ที่เท้าเวลาถอดรองเท้าคัชชูนักศึกษาออกมาก็มีกลิ่นอีกอายมากไม่อยากจะไปไหนเลยไม่ทราบจะทำตัวยังไงก็เป็นปัญหา ครับข้องใจของน้องเขาเนี่ยมีอยากจะเรียนถามคุณหมอนะครับว่ามีสถานที่ที่ไหนรักษากลิ่นตัวหรือจะมีไอ้พวกอุปกรณ์อะไรไอ้ผลิตภัณฑ์อะไรรักษากลิ่นตัวกลิ่นผมกลิ่นเฉพาะที่กลิ่นเท้าเรียกว่าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าน้องเขาเหม็นหมดเลยฮะ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นใจเธอมากแต่ผมว่าบางทีที่ที่ที่เราพอจะลดลงไปได้ที่หนึ่งก็คืออาหาร
ครับ
คงต้องไม่ทานอาหารที่มันมีรสจัด
อุ้ยกระเทียม
มีกลิ่นเออ
ใช่ไหม
กระเทียมขึ้นช่าย
ฮะ
นะหรือว่าพริกบางอย่างหรือว่าไอ้ดองๆเนี่ยส้มตำปูเค็ม
อุ้ยผู้หญิงชอบมากปลาร้าก็เป็นเหรอฮะ
ปลาร้านี่คงไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันหมักเนี่ยของอะไรหมักๆดองๆในกลิ่นออกหมดนะคุณวสันต์นะครับคงต้องคงต้องเลิกคงต้องทานอาหารแบบคนจีนเขาเรียกว่าอะไรนะเชงเชง
ครับ อ๋อครับ จริงๆคืออะไรครับ
กิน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 น้ำน้ำใสๆอะไรต่างๆแล้วก็แล้วก็ข้าวแล้วก็อาจจะเป็นพวกไข่ดาวไข่เจียวอะไรนิดหน่อยที่มันไม่มีน้ำมันไม่มีกลิ่นไม่มีเนยไม่มีอะไรนะครับ
อ๋อครับ
นะครับแต่ผมนั่งมองนะคุณวสันต์นึกเหมือนผมไหมครับว่าบางครั้งบางคราเนี่ยจุดซ่อนเร้นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
มีแบคทีเรียเฉพาะที่มันอยู่เขาเรียกว่าแลคโตแบซิไล
อ๋อครับ อ่ะเหมือนไอ้ตัวที่อยู่ในพวกนมเปรี้ยวพวก
อ๋อโยเกิร์ตหนึ่งวสันต์เก่งเลยเห็นไหมครับนั้นถ้าเกิดเราหมั่นดื่มพวกนี้เนี่ยอาหารเราก็อยากจะย่อยดีขึ้นกลิ่นตัวน่าจะลดลงนะนะครับแล้วก็ที่เท้านะผมว่าลองเปลี่ยนใส่รองเท้าสักหน่อยดีไหมครับ
อ๋อครับ เขาบอกก็ใส่รองเท้านี่บอกในสงครามนักศึกษามันจะอับไปหรือเปล่าครับ
อืมไม่รู้ว่านักศึกษานี่เขายอมให้ใส่รองเท้าประเภทเปิดปลายเท้าอะไรบ้างไหมก็ไม่รู้นะ
แต่ปัญหาของน้องนี่แบบทีเอออ่านแล้วคงจะมาจากเหงื่อมากกว่าเพราะฮะ
มาจากเหงื่อครับเพราะว่ากลิ่นทั้งหลายออกมาจากต่อมเหงื่อ
ว่าต่อมน้องเขาผิดปกติแล้วครับ
น่าจะเป็นความผิดปกติของการสร้างนะครับต่อมต่างๆพวกนี้ทำให้ผลิตกลิ่นออกมาเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเกิดในผู้ชาย
โอ้ใช่ครับ
ผู้ชายเนี่ยจะกลิ่นแรงเพราะฮอร์โมนเพศชายทีนี้น้องก็ไม่ได้บอกว่าน้องนี่เป็นรูปร่างแบบไหนมีสิวเยอะมีอะไรต่างๆที่แสดงว่าฮอร์โมนเพศชายเยอะหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่เราคงต้องหาทางออกให้น้องเขาตะกี้ผมบอกเรื่องอาหารเรื่องอะไรทั้งหลายคุณวสันต์มีแนวคิดอะไรไหมครับจะทำยังไงจะเข้าสังคมจะปรับตัวยังไงดี
อืมอย่างพวกอยู่ในตรงการแสดงนี่บางทีก็หมักหมมถ่ายกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นถึงมืดถึงค่ำค่ำวันค่ำคืนนั้นก็เหม็นกันเหมือนกันที่อยู่ในห้องแอร์เล็กๆไงใครถอดรองเท้ามาก็ไอ้ปลาหมึกมาแล้ว
อืมอืม อืม
เออ ก็ให้ดังยกตัวอย่างเขาจะมีพวกแป้งโรยเท้า
อืม
เออแล้วมันก็แช่เท้าลงไปในไอสารระงับกลิ่นพวกน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนานาแล้วก็อ่า ไอ้มีคู่ผลิตภัณฑ์พวกวัยรุ่นราคาไม่แพงก็เยอะที่ระงับกลิ่นตัวพวกแบบระงับเหงื่อก็มี
พวกพวกโลออพวกอะไรทั้งหลายที่จะใส่ตรงรักแร้ใช่ไหม
นะฮะครับ แล้วก็สมัยนี้ยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยซึ่งราคาไม่แพงและใช้ได้ดีด้วยกับการระงับเหงื่อและรักษากลิ่นตัวนี้เห็นพวกดาราผู้หญิงก็ใช้กันเยอะก็ได้ผล
แต่เมื่อกี้ ผมอ่านอ่านน้องเขาน้องเขาเขาเอ่อกลัวอย่างก็คือว่าบริเวณจุดซ่อนเร้นเธอโอ้โหเธอบอกใช้น้ำยาอนามัยทุกอย่างอาบน้ำวันละไม่รู้กี่รอบเนี่ยก็ยังเป็นอยู่นะ
จะแก้ผ่าตัดจะหายไหมครับคุณหมอ
คงคงไม่หายครับก็เลยไปตัดไอ้ต่อมทั้งหลายเพราะมันไม่ได้เฉพาะที่มันทั้งตัวนะ
อ๋อครับ
มันทั้งตัวแต่ว่าก็คงต้องแนะนำอย่างที่คุณวสันต์ว่านะผมว่าคุณต้องปรับการแต่งกายหรืออะไรต่างๆดูแต่พวกนี้มันก็ลางเนื้อชอบลางยานะบางคนอาจจะชอบกลิ่นนี้ก็ได้เป็นกลิ่นเสน่ห์ก็ได้
แล้วแต่บางทีไปเจอถูกฝาถูกตัวก็อาจจะเออกลิ่นนี้ใช่เหมือนเหมือนพวกตัวสกังเวลาปล่อยกลิ่นเรียกหาคู่เนี่ย
เออ อ่ะ ผมผมผมเนี่ยนะครับผมผมผมมีคนไข้นานาชาติเยอะ
ครับ
ใหม่ๆมีคนไข้พวกผิวดำๆนิดนึงกลิ่นเธอก็แรงอยู่ไปอยู่มาผมก็ชินเหมือนกัน
นะครับแต่เขาเป็นกลิ่นเฉพาะนะคนผิวสีเนี่ยเคยได้กลิ่นเหมือนกันไปไปมาก็หอมดีนะครับ
อ่าอ่า ใช่ไหมครับเพราะว่า ดมไปดมมาก็เฉยๆ
<laughs>
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเราก็อยากจะจะจะแนะนำน้องเขาเพราะว่าคงเป็นปัญหาที่เขาทำให้
ครับ
เกิดปัญหาแต่ต้องบอกน้องครับคงไม่มีสถานที่ที่น้องหาว่าที่ไหนที่จะกำจัดกลิ่นเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าต้องดูแลตัวเองไม่ให้หมักหมมเพราะประเทศเราเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าร้อนแล้วก็ชื้นนะครับ
ครับอุ้ยมีอันนึง พวกเสื้อผ้าก็มีส่วนครับอย่างพวกไอ้พวกใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์อะไรเงี้ยมันจะไม่ระบายเหงื่อ
อืม ต้องใส่ที่เป็นผ้าฝ้าย
พวกผ้าฝ้ายพวกชั้นในพวกผ้าฝ้ายพวกนี้ก็ช่วยได้
เออเออครับแนะนำจริงๆครับเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงรุ่นใหม่เนี่ยใช้ชุดชั้นในที่ไม่ค่อยเป็นผ้าฝ้ายนะซึ่งไม่ค่อยเหมาะกับเมืองร้อนแบบเรา
ครับ จะเป็นพวกยืดยืดสังเคราะห์เยอะนะครับ
นะครับเพราะว่ามันทำให้อับเหงื่อนะครับก็คงจะเอ่อบอกได้สักแค่นี้นะครับจดหมายฉบับต่อไปคุณวสันต์อ่านแล้วใช่ไหมครับผมที่ส่งให้
อ่านแล้วเป็น หนักใจเหมือนกันนะครับครับ
หนักใจไหมครับ นะครับเขาบอกว่ามีแฟนแล้วเนี่ยแต่ว่าแฟนจะถูกจับแต่งงานแบบคลุมถุงชนในเร็วๆนี้หนุ่มคนนี้แกหนักอกหนักใจว่าแฟนซึ่งคบกันมาตั้งสามปีแล้วและพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าคบกัน แฟนบอกว่าเนี่ยพ่อจะให้แต่งงานกับลูกชายเพื่อนพ่อเขาบอกว่าถ้าเกิดพ่อบังคับเขาจะฆ่าตัวตายเลยนะหรือไม่ก็หนีไปกับผม
อุ้ย
ทีนี้ผมอ๋อทีนี้ผมเนี่ยเรียนอยู่อีกปีหนึ่งจะจบ
ที่ไปกับแฟนเขาสิครับ อ๋อใช่ครับ ครับแล้วเขาบอกอีกนะครับว่าถ้าหนีออกไปทั้งคู่จะดีหรือไม่เพราะว่าผู้ชายคนนี้อยู่กับแม่แล้วก็หลานของเขาที่ไม่มีใครดูแลและตัวเองก็ยังเรียนไม่จบด้วยแต่ยังไม่มีอะไรกันเลยความสัมพันธ์ทางเพศนี่นะครับมาพูดเรื่องที่ไรแฟนจะร้องไห้ทุกทีปรึกษาใครก็ไม่กล้ากลัวคนรู้นำไปบอกพ่อแม่ของแฟน
แหม มันปรับตัวยากเหมือนกันนะสถานการณ์นี้นะทีนี้ถ้าเกิดผมตอบแบบตอบแบบเป็นหมอก็ไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับหมอ
นี่มันเป็นปัญหาสังคม
นะครับมันเป็นปัญหาของที่เรียกคุณพ่อคุณแม่เอาตอบแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วกันว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเอ่อผมว่าเนี่ยน้องหนุ่มคนนี้นะ
ครับ
ที่มีน้องน่าจะไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตัวเองก่อนนะเผื่อพ่อแม่เขาอาจจะหาแนวคิดดีๆได้เพราะผู้ใหญ่บางทีเขาเรียกผ่านน้ำร้อนมาเยอะอาจจะหากุศโลบายอะไรเพื่อช่วยลูกชายเราให้สมรักนะ อย่างเช่นผมเนี่ยลูกชายมาบอกเนี่ยผมต้องหาทางสุดวิธีมีกุศโลบายทั้งหลายต้องงัดมาหมดเลยแต่แบบทางทางดีๆนะไม่ใช่ชวนกันหนี ใช่ไหมครับคุณวสันต์ชวนกันหนีมันเป็นยังไงครับเนี่ย
มันง่ายมากสิครับชวนกันหนีแป๊บๆหนีกันไปเลย
เขาดูละครกันบ่อยหรือเปล่า
ใช่จริงๆแล้วไอ้ละครนั้นมันก็จริงมันก็ไม่มีพื้นฐานจากเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอไปในการที่จะตัดสินปัญหาชีวิตตัวเองต้องเอาตาชั่งมาชั่งอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแล้วก็ลองชั่งกันดูว่าทำไปแล้วผลร้ายมันจะเกิดขึ้นมากจากจากการกระทำอันไหนครับ
อืม นั่นสิครับมันมันมันจะเกิดอะไรบ้างถ้าเกิดลองหนีกันไปเนี่ย
หนีกันไปแล้วครับ
นี่ตอนนี้เขายังไม่มีอะไรกันนะเกิดหนีกันไป
ก็ต้องมีอะไรกันเป็นอันดับแรกเรียนก็ไม่จบแม่กับหลานของผู้ชายก็ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงก็ต้องโกรธ
เออ
จะไปกัดก้อนเกลือกินหรือทำงานก็ยังไม่ได้แล้วนึกเลยว่าความรักในสมัยนี้ไม่มีเอ่อไอ้ทางเศรษฐกิจปัจจัยมันรองรับจะอยู่กันรอด
ปัจจัย เห็นไหมครับนี่เป็นความคิดของที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝากน้องๆนะว่าบางทีมองมองเหมือนมันมองเหมือนมันมันมันหนีไปสำหรับเทียบกับน้องๆนะเราเป็นวัยรุ่นรุ่นโตกันหน่อย
จริงก็ยังเด็กอยู่นะครับ ครับ
นะครับว่าว่าเนี่ยพี่พี่วสันต์บอกแล้วว่า หนีไปเนี่ยเอาตังค์ที่ไหนกินตอนใหม่ๆก็รักกันมองปลาเค็มแล้วก็จิ้มกินได้ต่อต่อไปมันก็อดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหนีเลยครับสู้นะครับ ลุกขึ้นมาสู้มีจะแนะนำน้องว่าสู้ยังไงดี
สู้จริงๆแล้วไอ้ความรักเนี่ยมันก็รักได้ไม่ผิดหรอกวัยรุ่นมันก็เป็นสิ่งธรรมชาตินะครับรักกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วการตัดสินปัญหาชีวิตโดยการที่ว่าอุ๊ยจะต้องขาดความรักแล้วผู้หญิงจะต้องงานจริงมันก็มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ ผู้หญิงอาจจะมีทางผัดผ่อนได้ใช่ไหมครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นต้องแนะนำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาผัดผ่อนไปเรื่อยๆนะบอกพ่อเดี๋ยวขอเรียนหนังสือหน่อยนะขออะไรอะไรไปเรื่อยๆใช่ไหมในที่สุดพ่ออาจจะ เบื่อแล้วก็ได้
เออแล้วพอฝ่ายชายเรียนจบมีทำงานทำการมีฐานะมาก็ไปสู่ขอ
อ๋อมาเปรียบเทียบกันดูว่าเออคนนี้อาจจะดีนะและคนนี้ลูกเรารักด้วยเพราะว่าพ่อแม่ที่มีลูกสาวเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเห็นใจลูกสาวเหมือนกันนะจะเอาแต่ใจเราอย่างเดียวคงไม่ได้ถ้าลูกสาวเขาเนี่ยแฟนเขาอุตส่าห์ตั้งเนื้อตั้งตัวเรียนแล้วมันก็ต้องนั่นนะเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าหนีเนาะสู้ดีกว่า
จริงๆครับใช่ สู้ชีวิตและสู้ความจริงดีกว่าแล้วก็ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นมาสมควรที่แบบว่าเออทางนู้นเขาจะยกลูกสาวให้
อืมใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่ไป บังคับเนี่ยมันคงไม่ดีนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้เหมือนกันนะครับว่าการบังคับอะไรใจกันเนี่ยไม่ดีแต่เราก็ต้องเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บางทีเราก็อยากให้ลูกๆไปในทางที่ดีใช่ไหมงั้นพ่อแม่บางทีก็อาจจะเห็นว่าลูกเพื่อนเขาเนี่ยดี ใช่ไหมเพราะเขายังไม่เคยเห็นแฟนเราเนี่ย
ก็ไม่ในจดหมายบอกก็ยังไม่รู้จักกันเลยเป็นความลับฮะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีวัยรุ่นเนี่ยนะครับเจอกันน่ะรักกันแล้วก็ปิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะ นี่ผมยังขอบคุณลูกชายผมนะ
บอกไหมครับ
ไปชอบสาวคนไหนมาบอกพ่อทุกที
คุณพ่อว่าไงบ้างครับ
เออ พ่อก็ไม่ว่าอะไรพ่อก็ฟังเลยเออดีนี่ลูกเขาดียังไงอะไรต่างๆเราก็ให้เขาคิดเขาเอง เรามีหน้าที่สนับสนุนเขาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเกิดปัญหากันเราจะได้ไปช่วยแก้ไขเขา
ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับคุณหมอเพราะบางทีวัยรุ่นไม่เนี่ยไม่กล้าปรึกษาผู้ใหญ่
โอ้อย่างลูกชายผมเนี่ยนะเขาไปชอบสาวๆเขาก็พามาให้ผมดูผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีบางทีลูกผมเขาก็ไปหาพ่อแม่ฝ่ายหญิงอนาคตจะเป็นอะไรก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนนี้หมายความว่ามันมีความซื่อสัตย์ซินเซียใช่ไหม
อืม ครับ ถ้าขั้นแรกให้ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเออซื่อสัตย์
เออ มีอะไรจะฝากน้องๆทางบ้านบ้างน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเป็นแฟนรายการของวสันต์เยอะมีการฝากอะไรในการดำเนินชีวิตประจำวันบ้างครับ
วัยรุ่นสมัยนี้มีความคิดเป็นของตัวเองกล้าแสดงออกมากมากมากเลยนะครับจากเออนักแสดงรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะกล้าขึ้นกว่าวัยรุ่นเมื่อสักสิบปีดีกว่าเท่าเท่าครึ่งเท่าตัวเพิ่มขึ้นไปเลยแต่ในความกล้าในการตัดสินใจเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าสถานะของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนสังคมเป็นยังไงสังคมเรายังเป็นสังคมไทยอยู่ ควรจะประพฤติปฏิบัติแบบ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านได้ใช้ได้เสมอตลอดมานะครับคือดำเนินทางสายกลางเนี่ยไม่มากไม่น้อยไม่ต้องต้องทำตัวโบราณต้องทำตัวเป็นหลังขาวเต่าตะหนุไปทำตัวทันสมัยของคุณนี่แหละเดี๋ยวเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงไปแต่ต้องมีจิตใจนึกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองที่ตนเป็นวัยรุ่นตรงนี้แล้วก็ทำไปแล้วก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มีความสุขมากที่สุดที่ตัวเองเป็นอยู่นะฮะ ก็จะ
ครับแหมนี่เป็น ข้อคิดที่ดีครับจากพี่วสันต์ของเราในวันนี้นานๆท่านถึงจะมีโอกาสมาร่วมรายการเราสักทีขอบพระคุณมากจริงๆครับวันนี้
ดีครับ
เวลาก็หมดแล้วนะครับ สักครู่ครับพบกับติวรักให้เต็มร้อยครับ
Mambo number five. Five. Five.